สวัสดีครับ พบกับยิงอย่างเซียนซีซั่นสอง Free Kick Master Presented by Grand Sport ครั้งนี้เราจะมาหายอดสโมสรที่เป็นที่สุดแห่งการยิงลูกฟรีคิกในประเทศไทย ชิงรางวัลอุปกรณ์กีฬาจาก Grand Sport รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท กติกาของยิงอย่างเซียนซีซั่นสอง Free Kick Master Presented by Grand Sport จะให้ สาม แข้งตัวแทนจากสโมสรผลัดกันยิงลูกฟรีคิกจากระยะ ยี่สิบห้า หลากลางประตู ทีมละ สิบ ลูกด้วยกัน โดยจะมีคะแนนเต็มทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น คะแนน ซึ่งแต่ละมุมจะมีความยากง่ายและระดับคะแนนลดหลั่นกันไป ทีมใดจะเป็น Free Kick Master ประจำซีซั่นนี้ต้องคอยติดตามชมกันครับ ทีมที่ สอง ที่จะมาพิสูจน์ความแม่นกันในวันนี้ ได้แก่ทีมมังกรโล่เงินโปลิศเทโร เอฟซี ที่วางตัวเจ้าโย ณรงค์ จันทร์เสวก มือสังหารเบอร์หนึ่งประจำทีม โอปป้าควอนแดฮี ปราการหลังร่างโยงจากแดนกิมจิ และนายทวารจอมสังหารกฤษณะกลั่นกลิ่น มาเป็นสามเจ้าพ่อลูกนิ่ง ล่าคะแนนกันในวันนี้ครับ
สวยพี่ ได้เว้ย หวานชัวร์ หวานโอ้
One, come on, come on, come on. โอเคโอเคโอเค มือหน่อย สวย
พี่บอล เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เก่งจนหงิกแล้วเนี่ย มา แก้หน้าหน่อย กูด เข้าอะดิกูว่า
โอไลน์ไม่ดัง โอ้จบเลย
มีโกไลดังถึงพันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่น่าจะถึงพัน
บทสรุปของทีมที่ สอง มังกรโล่เงินโปลิศเทโร เอฟ ซี ซัลโวเข้าไปทั้งหมด เจ็ด จาก สิบ ลูก ได้คะแนนไปทั้งสิ้น สองพันหกร้อย คะแนน ขยับแซงชลบุรี เอฟ ซี ขึ้นไปอยู่หัวตารางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนซ้อมมันสบายๆครับ แต่ตอน ตอนยิงจริงๆปุ๊บเหมือนหงิกอะหงิก <laughs> หงิกหงิกแดง
รู้สึกน่าจะเก่งมากกว่าครับ เพราะว่าถ้าเกิด ยิงมันน่าจะจริงๆมันน่าจะไม่เก่งขนาดนี้ครับ
ฝากถึงคู่แข่งทีมต่อไปเลยครับ ต้องเจอกับอะไรบ้างสถานการณ์แบบนี้
ซ้อมเยอะๆนะ แต่ซ้อมหน้ากล้องนะไม่ได้ซ้อม ธรรมดาธรรมดามันมันจะเก่งๆหน่อย ยิงอย่างเซียน
สโมสรถัดไปของยิงอย่างเซียนซีซั่นสอง Free Kick Master Presented by Grand Sport เราจะล่องลงใต้ไปเยือนเมืองสามอ่าว ถิ่นของ พี ที ประจวบ เอฟ ซี สถิติที่ สอง ทีมแรกทำไว้จะถูกกลบลงไปหรือไม่ ต้องคอยติดตามชมกันครับ